สวัสดีครับมิม PITWORK ครับวันนี้นะฮะเราจะอยู่กับเจ้ารถ Ford คันข้างหลังคันนี้นะฮะซึ่งทางร้านเรานะครับได้ทำการติดตั้งโช๊ค Profender นะครับเข้าไปทั้งชุดหน้าและชุดหลังนะครับในส่วนของชุดหน้านะครับเราได้ติดตั้งชุด โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับและชุดหลังนะครับเป็นชุด Piggyback นะฮะของทาง Profender ทั้งคู่นะฮะในส่วนของชุดหน้าที่มี sub tank ทางเราได้ทำงาน ซี เอ็น ซี ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูนะฮะว่างาน ซี เอ็น ซี ที่เป็นตัวจับ sub tank ตัวยึด sub tank เนี่ยนะครับเป็นยังไงนะฮะมาผมพาเพื่อนๆไปดูก่อนนะฮะ นี่นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวยึด sub tank นะครับงาน ซี เอ็น ซี ของทางร้าน PITWORK เราเลยสวยๆกันเลยครับผม นะฮะ มา แล้วเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูหน้าตาของรถตัวนี้ดีกว่านะครับ นี่นะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมหน้าตาของรถฟอร์ดคันนี้มันถึงดูเอ๊ะไม่เหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวผมต้องเรียกเจ้าของรถมาเล่าให้ฟังนะครับว่าพี่เขาทำอะไรไปบ้างนะฮะพีเตอร์ครับเชิญครับพี่ พีเตอร์สวัสดีครับ
ครับ
อ่าไงพีเตอร์ทำอะไรไปบ้างพี่เจ้าคันนี้ชุดหน้าไปอะไรยังไง
ก็ ทำมาหลายอย่างเรามาเริ่มต้นกันที่ body ก่อน body ตัวนี้เนี่ยก็ทำการเปลี่ยน ตัวกันชน
กันชนด้านหน้านะครับพี่เป็นกระจังหน้าใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ พร้อมกระจังด้วยกันชนด้วย
อ๋อหมดเลยนะครับพี่
ใช่ครับกันชนตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวรุ่นของ
อ๋อ
Cobra King
ครับพี่
ก็เป็นของเตอร์สตูดิโอ
นี่เอาแบบเองเลยไหมพี่ตัวนี้
ใช่แล้วครับ
นะฮะ
ตัวนี้ออกแบบให้รูปทรงเนี่ยมันดูเหมือนกันชนเหล็กเป็นสีดำ
ตรงนี้นะครับพี่ใช่ไหมฮะ
ใช่แต่จริงๆมันไม่ใช่เป็นพลาสติก
เป็นพลาสติกเหรอครับขออนุญาตจับพี่
ใช่ครับเป็นพลาสติก ครับ
อ๋อพลาสติกพี่พลาสติกนะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นพลาสติกแล้วก็มีไฟ daytime
นี่
นะครับ
แอล อี ดี เลยฮะ
ส่วนตะแกรงพวกนี้ก็จะเป็นตะแกรงที่ ซี เอ็น ซี ขึ้นมาทั้งหมดเลย
อืม มามีส่วนไหนต่อครับพี่ พอดูแล้วทำเยอะอยู่นะคันนี้
ก็ เสร็จจากกันชนหน้าเนี่ยเราก็จะมาที่โป่ง ด้านหน้าครับก็จะเป็นโป่งที่เป็นพลาสติกครับ
พลาสติกนะครับพี่
ใช่ครับ
ตัวนี้เลยนะฮะ
ครับ
อ๋อ
โป่งพลาสติกแล้วก็ จากนั้นก็จะเป็นบันไดข้าง บันไดข้างตัวนี้ก็สร้างขึ้นมาใหม่
ครับพี่
เป็นเหล็ก ครับเป็นเหล็ก
อันนี้เป็นเหล็กทั้งชิ้นเลย
ใช่ครับ
อ๋องานสร้างเหมือนกันนะครับพี่
ใช่ครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นอลูมิเนียม
ตรงไหนครับพี่ อ๋อตรง plate ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ตรงเพจ อ่า เพจนี้เป็นอลูมิเนียม
อ๋อ แต่ตรงนี้เป็นเหล็ก สีดำนี่เป็นเหล็กนะฮะ ตรงนี้เป็นอลูมิเนียม
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมให้ดูเพื่อนๆดูเต็มๆกันดีกว่าแป๊บนึงนะครับพี่ ขอไล่เพื่อนๆดูหน่อย
ครับ อันนี้ก็ทำขึ้นมาเองเหมือนกัน
<laughs> อันนี้นี่นี่มีโลโก้ Ranger ด้วย
ครับ
อืม
แล้วก็
ตรงไหนอีกครับพี่
ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะทำการตัดท้าย
ท้ายท้ายกระบะเนี่ยเหรอครับพี่
ท้ายกระบะ เพราะว่าของเดิมที่ออกจากโรงงานเนี่ย มันจะยาวมาประมาณเท่านี้ ตัดให้สั้นลงเพื่อที่ตรงล้อเนี่ยมันจะได้อยู่ศูนย์กลางของกระบะ
อ๋อได้
ไม่ยาวไปด้านด้านหลังจนเกินไป
ได้ center พอดี
ใช่ครับ
นะฮะผมถอยไว้เพื่อนๆดูนะครับ
ครับ
นี่นะฮะ
ตูดมันจะสั้นลงแล้วก็ทำให้ดูตัวรถดูแบบป้อมขึ้นแล้วก็ดูแบบทะมัดทะแมงขึ้น อันนี้เป็นบังโคลนนะครับ
บังโคลน
ครับ เป็นบังโคลน
นี่
อันนี้สร้างขึ้นมาใหม่
นี่ก็งานสร้างอีกแล้ว
ใช่ครับ สร้างขึ้นมาใหม่ ครับ
ถนัดจริงๆเลยพี่เรื่องงาน custom เนี่ย
เราอยากทำรถแบบให้มันลงตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะฮะ อืมครับพี่
เราก็เลยบางอย่างเราก็เลยต้องสร้างเพื่อให้มันได้คอนเซ็ปต์ของเราเองครับ
อืมครับผม
ส่วนกันชนหลังเราก็ทำเป็นเหล็กทั้งชิ้นเลย
อันนี้เหล็กทั้งชิ้นเลยนะครับพี่
ครับ เหล็กทั้งชิ้น
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมติดใจนิดนึง ไฟท้ายนี่คือยังไงพี่ คุ้นๆนะ ผมว่าไฟท้ายเนี่ย
ไฟท้ายก็ต้องตรงรุ่นหน่อยยุค เก้าสิบ
ไฟท้ายของอะไรพี่
ซูเปอร์
<laughs> ซูป้า นี่เลยนะฮะ ไปยืมซูป้ามาอีกแล้วนะครับ
ครับ
นี่
ล้อ
อ่ะครับพี่ล้อล้อ ล้อขอบเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
ล้อขอบ ยี่สิบ
ล้อขอบยี่สิบนะครับ ของโปรคอมนะครับพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่รัดด้วยยาง อะไรเอ่ย
ไม่ตก
นิโตะโอเคครับพี่ รัดด้วยยางนิโตะนะฮะ
ครับ
โหแต่ดอกยางโหดมากเลยพี่
ครับ ตัวนี้ตัวนี้จริงๆ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
รถ Ford ตัวนี้จะเป็นตัว Short Wheelbase
short wheelbase นะครับพี่
ครับ ก็จะเป็นช่วงสั้น
อืมครับผม
นะครับ ช่วงสั้นสี่
เป็นตัวช่วงสั้น
สี่คูณสี่ เนาะ
อืมครับพี่
ช่วงสั้นครับ แล้วก็ เอ่อ วันนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนโช๊คไปเนาะ
ใช่พี่เปลี่ยนโช๊คเรียบร้อยแล้ว
ครับ ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวพี่จะพาผมไปลองรถใช่ไหมวันนี้
ใช่ เพราะว่ายังไม่ ยังไม่เคยขับเลยว่าโช๊ค Profender เป็นยังไง ตั้งแต่แต่งมาเนี่ยก็เป็นโช๊คเดิม สปริงเดิมยังไม่ได้เปลี่ยน ตอนแรกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบเบามากด้านหลัง เพราะว่า
อืมอืม
เอ่อ เป็นกระบะลอย ซึ่งมันน้ำหนักไม่เยอะ พอเราไปขับก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเบา ก็เลยทำกันชนเหล็กใส่เข้าไปก็รู้สึกดีขึ้น
มัน balance ขึ้นใช่ไหมพี่อืม
ใช่ครับ รู้สึกดีขึ้นคราวนี้เราก็เลยคิดว่า เอ้ย ลองเปลี่ยนโช๊คดูว่าสมรรถนะโช๊คเป็นยังไงบ้าง เอาไปขับแล้วมันให้การตอบสนองแบบไหน feeling ที่ได้เนี่ยเป็นอย่างที่เราอยากได้ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปลอง เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยบางที feeling ของการ เอ่อ ชอบแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกที่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน อืมครับพี่
เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหาในสิ่งที่เราคิดว่า เอ่อเราต้องการ
อืมอืมอืม
นุ่มหนึบ
ครับ
ถ้าถามว่าทุกคนอยากได้ไหมก็อยากได้แหละแต่ว่า
อืม
โชคอะไรที่จะตอบโจทย์เรา
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปลองกัน
อ่าเพราะฉะนั้นมันต้องไปลองเราถึงจะรู้
ได้พี่
ครับก็ไปจับ feeling ดูว่าเป็นยังไงบ้าง
โอเคงั้นก็เดี๋ยวเราพี่เตอร์ขับไปเนาะผมนั่งไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆเราคนดูไปดูพร้อมกันทีเดียวเลยว่าเราจะไปลุยกันที่ไหน
เดี๋ยวพานั่ง ใช่เพราะเพราะว่าเอ่อตัวนี้เนี่ย
นะครับพี่
เป็นโชคแบบแนวออฟโรดเนาะ
ครับพี่
เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องหาพื้นที่หลายๆพื้นที่
อืมครับ
เพื่อให้มันได้ทดสอบสมรรถนะแล้วก็เราจะได้รู้กันไปเลยว่า Profender ที่เราใส่เนี่ย
ครับพี่
มันตอบโจทย์เราหรือเปล่า
อืมโอเคครับพี่เตอร์ถ้าอย่างนั้นไปกันเลยไหม
เนาะ ไปดิ
ไปพี่ไปเลยครับผม
ไปครับ เฮ้ยกุญแจรถ
อ๋อเดี๋ยวผมไปหยิบให้ครับพี่ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่แกรนด์แคนยอนราชบุรีมาลองขับ test ทางที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นเนินกันลองขับดูว่าสภาพถนนเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมโชคตัวนี้เอาอยู่ไหมเอามา test ให้เห็นกันเลย
ลองก่อน
นะครับลองก่อนใช่ก็เดี๋ยวผมกับพี่เตอร์ขึ้นรถเหมือนเดิม
ได้ไป
จัดไปพี่ไป
ลอง แต่รู้สึกมันมันไม่กระด้างไงมันนุ่ม
ไม่กระด้างพี่เตอร์
ใช่ถึงมันจะแบบตึ๊บตึ๊บแบบ
ถ้าถ้า ใช่ใช่
มันก็แบบ มีมันมีช่วงหนืด มันไม่ไม่ไม่ปักปักนะ
อืมครับพี่
ดูแล้ว
เพราะจากสภาพถนนเนี่ยคือเอางี้ดีกว่ามีแต่หลุมมีแต่บ่อ
ใช่
ไม่มีทางเรียบอยู่แล้ว
แต่เดี๋ยวเรามาลองเดี๋ยวเรามาลองจริงๆเดี๋ยว เดี๋ยวเราปรึกษาทางทีมงานนิดนึงว่า
วิ่งได้แค่ไหนนะพี่นะ ใช่
พื้นที่ที่เราจะลองตรงไหนดีเนาะ
ครับพี่ไปลงไปคุยที่มากันดีกว่า เผลอแป๊บเดียว ไปเดินเล่นอยู่นู่นแล้ว ให้เขาไปดูทางก่อน รอชมกันได้เลยฮะเดี๋ยวลองรถกันให้ดู
โอเค
มา
เดี๋ยวเราไปลอง
ใช่ทางฝุ่นทางหินนี่แหละครบถ้วน
ดูว่ามันจะกระโดดกระเด้งแล้วความรู้สึกเราจะเป็นไงบ้าง
ใช่
นะไป
มา จัดเลยครับพี่เตอร์ เป็นไงบ้างพีเตอร์
ฝุ่นกระจาย
<laughs> อ่ะ กระจายไม่กระจายดูนะฮะ ไม่เห็นอะไรแล้วตอนนี้ แต่โชคคือเอาอยู่นะ
ก็รู้สึกได้ว่ามันหัวมันไม่กระเด้งโดนหลังคา จากความที่มันกระแทกลงมาเนี่ย ความนุ่มของมันเนี่ย
อืม
ไม่ใช่กระแทกแล้วปัก การที่มันกระแทกลงมาที่ที่พื้นล้อที่กระแทกพื้นเนี่ย soft แรงกระแทกได้ปุ๊บ
แต่เอาอยู่จริงๆฮะ เอาอยู่จริง
ก็ถ้าเป็นลักษณะของของการกระแทกกระทันเรามาลองที่นี่เพราะว่าเราอยากรู้ว่า ช่วงที่มันยุบตัวแล้วกระแทกเนี่ย มันมีความนุ่ม ประมาณไหน
อืม ครับพี่
อ่าฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามผมวันนี้เนี่ย ผมว่าผมชอบนะตัวนี้รู้สึกว่าแบบ ได้ feeling อย่างที่เราต้องการจริงๆ เดี๋ยวเราไปลองแบบอื่นกันบ้าง
อ่ะ โอเคพี่
อ่า
อันนี้เรา
ดูว่าเป็นไง อันนี้ที่ความเร็วต่ำเดี๋ยวเราไปดูที่ความเร็วสูงว่า ถ้าเป็นความเร็วสูงเนี่ย ในทางฝุ่นเนี่ย
อืม
เป็นยังไงกันบ้าง
ได้พี่ได้
อ่า เดี๋ยวเราไปลองกัน
โอเคครับ
ครับ
รอดูกันได้เลยนะครับว่าพีเตอร์กับผมจะพาเพื่อนๆไปลองทางตรงที่ไหนกันอีกนะครับ ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะฮะ อ่ะพีเตอร์ หลังจากเราไปดูทางฝุ่นมาตอนนี้เราจะไปที่ไหนกันต่อพี่
เดี๋ยวเราจะไป
ออฟโรดเหรอพี่
ออฟโรดใช่
ใช่ไหม อ่าอ่าทางออฟโรดก็เดี๋ยวเราจะขับตรงไปที่ตรงจุด location ที่เราตั้งใจกันไว้
ใช่
ซึ่งไอ้ตรงทางตรงนั้นนะพี่มันทำความเร็วได้ใช่ไหมฮะพี่เตอร์เลยเลือกที่จะมา
อ่าใช่ความความเร็วได้แล้วก็เป็นทางออฟโรด
อืมครับพี่
อ่าเราจะได้รู้ อ่าในลักษณะของการขับขี่ที่ความเร็วว่า เป็นยังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวเอาไว้เราค่อยพาคนดูเราไปถึงที่หมายเลยแล้วกันเนาะแล้วค่อยไปดูอาการของรถกัน
อืม อ่าฮะ
จับ reaction การ control รถต่างๆนะพี่นะ
ครับ ครับ
โอเคครับพี่งั้นไว้เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับทุกคนฮะให้พีเตอร์ขับรถไปก่อนนะครับ ตอนนี้เรากำลังเข้ามาที่ location จุดต่อไปของเราใช่ไหมพีเตอร์
ใช่แล้ว
เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อนนะฮะ เส้นทางมันก็จะ ประมาณนี้เลย
ออฟโรดเลย
นะฮะ ออฟโรดเลย <laughs> ใช่ เดี๋ยวเราไปลองลุยกันดูว่าโช๊ค Profender เอาอยู่ไหม นะฮะ
ขับเร็วๆแล้วเป็นยังไง
ใช่พี่ โอเคนะฮะ เดี๋ยวถึงจุดปั๊บ เดี๋ยวเริ่มถ่าย เดี๋ยวผมจัดการอีกทีหนึ่งนะฮะ ไว้มาติดตามกัน จัดไปครับ ตอนนี้เราก็มาถึง จุด location ถัดมานะครับ ต่อจากแกรนด์แคนยอนเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เป็นทางบนเขาใช่ไหมพี่อันนี้
ครับใช่ครับ
โอเคพี่ อ่ะพีเตอร์ลุยเลยฮะ นี่เลยนะฮะ
ไม่
เพื่อนดูเลย
เห็นไหม
นี่ อันนี้คือต่อจากคอนกรีตนะ ลงทางฝุ่นเลยนะครับ โอ้ นี่
ว่ามันนิ่มเลยนะ
อืม
มันแบบมัน soft อะแต่ว่าก็ ก็เอาอยู่ในทางลูกรังอย่างเงี้ยกับความเร็วสูงแบบเนี้ย
ครับพี่ ใช่ฮะ
ว่าแม่ง มันโอเคเลยอะ
กับโช๊คที่ว่า ติดตั้งมานะฮะ สบายนะพี่
เหมาะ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 มาก บรรยากาศ
เป็นไงพีเตอร์
ดูรถซะก่อน
ว้าว
เลอะมากๆหลังจากที่เราไป วิ่งทางออฟโรดกันมากับความเร็วซึ่งเราใช้ความเร็วสูงสมรรถนะค่อนค่อนข้างยอดเยี่ยมนุ่มแล้วก็
ครับพี่
ไม่แข็ง
ทุกอย่างคือโอเคมากกับโช๊คชุดนี้
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการพารถไปล้างมา <laughs> ดูสภาพ
ใช่ ดูจาก
สภาพ เคลอะเลยออฟโรดจริงๆ
โอ้โห มอมแมมเลยแหละพี่
ครับความฝุ่นจริงๆ
ใช่ แล้วเราไป
เพราะนั้นสถานีต่อไปเดี๋ยวเราไปล้างรถกันดีกว่า
ครับผม ได้พี่ได้
เอารถไปล้าง
งั้นตอนนี้เดี๋ยวเราแวะหาอะไรกินก่อนไหม
แน่นอนหิวข้าว
<laughs> โอเคพี่
ดูดูวิวก่อนดีกว่า
นี่
ร้านอาหารที่เราจะไปกินข้าวริมเขื่อน
ริมเขื่อน อ่ะนี่ผมพา
นะฮะ อันนี้เป็นเขื่อน
นี่
เพราะนั้นหิวข้าวแล้วกินข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปล้างรถกัน
ได้พี่ โอเคฮะ
ครับ เดี๋ยวพาไปล้าง
พิเศษสำหรับ Ford Ranger และ Ford Everest ที่มาติดตั้งโช๊ค Profender รุ่น โอ อี เอ็ม สองจุดห้า เราให้ราคาพิเศษครับ พร้อมของแถมเป็นตัวยึดซับแท้งงาน ซี เอ็น ซี จากทางร้านให้ไปเลยครับ
ไง
เละไงพี่ รออะไรอะ ไหนบอกไปล้างแล้วสะอาดไงที่ทะเลอะสะอาดไหมอะ
ไปล้างน้ำไม่ได้บอกว่าล้างให้สะอาด
พี่โอดูสะอาดของลูกพี่ผมเป็นไง ดู สะอาดกิ๊กบอกสะอาดหมดช่วงลงช่วงล่าง เอาเลยพี่ผมไปเปิดน้ำก่อน
ต้องจับซะหน่อย เปิดมาก่อนเร็วเฮ้ยเดี๋ยวพี่ฉีดให้
มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเฮ้ย
มาเลยดีกว่ามาเลยดีกว่า
โอ้
เฮ้ยบิม
ครับ
เร็วๆหน่อยนะเว้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปแต่เช้าพรุ่งนี้ต้องไปแต่เช้า
ฮะ เอ้าไม่อยู่ช่วงผมก่อนเหรอ
เฮ้ยมึงจัดการเลยกูไปนอนก่อนแล้ว
อะไรวะ โอ้ ไม่ได้ขับเลย มันอยู่คนเดียวเลย สุดท้ายเป็นไงครับพี่ไปนอนแล้ว บอกกลับแต่เช้า กูก็ต้องกลับ